กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ Bleach Soul ใหม่นะฮะ Resonance นะฮะก็ได้ทำการเปิดตัวอย่างทางการแล้วนะฮะให้ลงทะเบียนล่วงหน้านะรอทดสอบนะผมก็ลิงก์ทดสอบทั้ง iOS และ Android จะทิ้งไว้ใต้ description นะฮะมาดู gameplay ก่อนที่จะเปิดนะฮะช่วงนี้แนว Action อาร์ พี จี ภาพสวยๆอย่างนี้จะมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Black Clover เอ้ย Black Clover ไม่ใช่นี่ไออะไรนะอ้าว One Punch Man เนาะแล้วก็อะไรอีกเกมหนึ่งอ่ะอ่าแล้วก็เกมนี้นะผมแล้วก็จะมี Saint Seiya นะของ store นอกด้วยนะก็ถือว่าทำมาออกมาค่อนข้างจะดีนะเพราะว่าดูดิภาพสวยมากแล้วตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะผมดูดิอืมไม่ต้องห่วงนะคืออ่าเปิดลงทะเบียนแล้วนะจะร่วมทดสอบเร็วๆนี้นะใครที่อยากร่วมทดสอบก็ไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้ง iOS และ Android อืมก็ไปลงทะเบียนได้นะตอนนี้ยอดลงทะเบียนก็เยอะมากเลยนะครับผมก็ช่วยๆกันลงทะเบียนจะได้แบบอ่าให้มันเปิดเร็วๆนะจะได้ทดสอบนะดูดิภาพกราฟิกนะสวยงามมากนะสาวกเกม Bleach นี่ไม่ควรพลาดเลยนะน่าเล่นมากๆก่อนนี้เป็นเพียงตัวละครนะ preview อ่าแค่ไม่กี่ตัวนะของจริงน่าจะเยอะกว่านี้นะผมเนาะนี่เปิดแล้วนะครับผมเร็วๆนี้เลยนะดู gameplay นะผมมีอูริวมี <coughs> แชทนะฮะพระเอกก็นางเอกเนาะก็อีกหลายตัวแน่นอนนะได้พบกันเร็วๆนี้นะฮะก็มาบอกข่าวสารเพียงเท่านี้ก็เอารีวิวมาให้ดูนะเป็นน้ำจิ้มนะฮะเพื่อความอยากกระหายและคันมือนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องลงเรื่อยๆนะฮะมีเกมใหม่ทุกวันไม่ต้องห่วงนะฮะมีทุกเกม store นอก store ในต่อ วี พี เอ็น ก็ประมาณนี้สำหรับเกม Bleach นะฮะ coming soon เร็วๆนี้แน่นอนนะก็ไปลงทะเบียนไว้กันได้แล้วนะฮะเว็บไซต์มีแล้วนะฮะอยู่ใต้คลิปนะกดแสดงเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวจะเห็นนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม